สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอรอชูเสื้อนะแมนยูเตรียมปิดดีลคว้าตัวเดยองจากทางบาร์ซ่ามาร่วมทัพในช่วงเดือนนี้ โดยสื่อสเปนรายงานข่าวบอกว่าแมนยูนั้นเตรียมจะปิดดีลคว้าตัวแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์บาร์ซ่ามาร่วมทัพภายในช่วงเดือนนี้คาดค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรกันเลยทีเดียวโดยสาวกปีศาจแดงเตรียมเฮได้เลยนะฮะเมื่อทางเกราร์ดโบเรโนนักข่าวชื่อดังที่แม่นยำเรื่องบอลสเปนออกมารายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์หลับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะปิดดีลคว้าตัวแฟรงกี้เดยองกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ของบาร์เซโลนามาร่วมทัพและว่ากันว่าจะได้ตัวภายในช่วงเดือนนี้กันเลยทีเดียว โดยเป็นที่ทราบกันดีนะว่าฤดูกาลหน้าแมนยูได้แต่งตั้งให้เอริกเทนฮากเข้ามารับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่และคาดกันว่าเขาจะเข้ามายกเครื่องทีมปีศาจแดงครั้งใหญ่โดยการปล่อยนักเตะที่ไม่ในแผนการนำทีมและก็ดึงผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเสริมทัพโดยจากการดังกล่าวทำให้แมนยูมีข่าวไปพัวพันกับผู้เล่นชื่อดังหลายคนโดยเฉพาะตำแหน่งกองกลางที่ทีมจะปรับเปลี่ยนใหม่แน่นอนและก็มีชื่อของทางเดยองติดพันเข้ามาด้วยโดยทางโรเมโลเองนักข่าวที่คลุกคลีกับทางบาร์ซ่าออกมาเผยข้อมูลมาว่าทัพเจ้าบุญทุ่มจำเป็นจะต้องปล่อยกองกลางชาวดัชออกไปจากทีมเนื่องจากต้องการเงินเข้ามาช่วยสโมสรซึ่งยังมีปัญหามาจนถึงทุกวันนี้ทำให้เตรียมรับข้อเสนอแมนยูทันทีหากมีการยื่นเข้ามาจริง คาดกันว่าค่าตัวของเดยองจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรและโอกาสย้ายก็มีความเป็นไปได้สูงเนื่องจากตัวนักเตะนั้นพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทัพกับทางเทนฮากซึ่งเป็นเจ้านายเก่าในสมัยที่ค้าแข่งกับทางอาแจ็คก่อนที่ดาวเตะชาวดัชจะย้ายไปที่บาร์เซโลนาเมื่อปี สองพันเก้า ด้วยค่าตัวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรสำหรับทางเดยองวัย สิบห้า ปีรายนี้ ลงสนามให้กับทางบาร์เซโลนาไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบห้า นัดในทุกรายการยิงได้ สี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้เตรียมแห่ขันหมากรอรับได้เลยนะฮะจะมาพร้อมกับทางเอริกเทนฮากใช่หรือไม่งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ รักสุดหัวใจมูรินโญ่เศร้าแมนยูรั้งแชมป์นานหวังเจอแต่เรื่องดีๆให้ได้อีกครั้ง โดยทางโชเซ่มูรินโญ่กุนซือโปรมาเปิดอกทุกวันนี้ตนนั้นยังรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่นะเพราะบอกว่ามันน่าเศร้าที่ความสำเร็จครั้งล่าสุดของปีศาจแดงนั้นต้องย้อนไปถึงยุคของตนเองโดยทางโชเซ่มูรินโญ่เทรนเนอร์ อาร์ เอส โปรมาสโมสรชั้นนำแห่งศึกกันโชเซเรอาตุรีกล่าวว่าตนนั้นยังรักแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาจนถึงทุกวันนี้ โดยมูรินโญ่นั้นเคยถูกทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะดึงเข้าไปคุมทีมเมื่อปี สองพันสิบหก พร้อมกับพาทีมได้ทั้งแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ อี เอฟ แอล คัพ และก็ยูฟ่ายูโรปาลีกตั้งแต่ซีซั่นแรกกับทีมก่อนจะนำปีศาจแดงได้อันดับที่สองของลีกในรายการต่อมาแต่พอจะถึงซีซั่น สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า เขาคนนี้ทำผลงานในช่วงต้นฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวังจนโดนปลดไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมของปี สองพันสิบแปด โดยกุนซือชาวโปรตุเกสได้เผยมาว่าเรานั้นหมายถึงตัวมูรินโญ่เองกับทางเฮนริก มคิตยานมิดฟิลด์ของโรม่าซึ่งเคยอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วเคยได้แชมป์ร่วมกันสามรายการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือ Community Shield อี เอฟ แอล Cup และก็ ยูฟ่า ยูโรปาลีก น่าเศร้าที่มันเป็นสามแชมป์ล่าสุดที่ทางแมนยูคว้ามาครองได้ผมพูดว่าน่าเศร้าเพราะว่าผมรักสโมสรเป็นอย่างมากและหวังให้สโมสรเจอแต่เรื่องดีๆเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ก่อนคุมแมนยูเทนฮากเปิดใจหลังพาอาแจ็กซิลแชมป์ลีกดัชสามในสี่ปีในครั้งนี้ โดยทางเอริกเทนฮากเปิดใจหลังนำอาแจ็กซิลแชมป์เอเดเดวิชีสมัยที่สามในสี่ปีหลังสุดซึ่งแฟนๆแมนยูคงอยากจะให้ว่าที่กุนซือทำได้แบบนี้ โดยงานนี้ทางเอริกเทนฮากว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่หกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษสั่งลาอาแจ็กอาร์มสเตอร์ดัมก่อนจะมารับงานต่อจากทางราฟ รังนิกในฤดูกาลหน้าโดยการคว้าแชมป์เอเดเดวิชีลีกสูงสุดของทางเนเธอร์แลนด์หลังจากนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาเปิดบ้านเอาชนะฮีโรวีนแบบท่วมท้นไป ห้าต่อศูนย์ เก็บเพิ่มไปทั้งหมด แปดสิบสอง แต้มจากทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดทิ้งห่าง พี เอส วี ไอโอเฟน อันดับสองอยู่ถึง สี่ แต้มแต่เหลืออีกเพียงแค่นัดเดียวทำให้ได้แชมป์อย่างแน่นอนอยู่แล้ว โดยหลังจบเกมมีพิธีมอบถาดแชมป์เอเดเดวิชีลีกอย่างเป็นทางการให้กับทางอาแจ็กซึ่งถือเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ สามสิบหก ของสโมสรและก็เป็นแชมป์รายการที่ หก ของเอริกเทนฮากกับทางอาแจ็กนับตั้งแต่ที่เขาเข้ามาทำงานในปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งพาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ถึง สาม สมัยในสี่ฤดูกาลหลังสุดก่อนจะย้ายมาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าด้วยสัญญา สาม ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปี และจะประเดิมคุมทีมนัดแรกกับศึกแดงเดือดในไทยพบกับทางลิเวอร์พูลที่ราชมังคลากีฬาสถานวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ส่วนด้านทางเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่เขาจะได้คุมทีมอาแจ็คลงเล่นในสนามโยฮันคารัมอารีนาไปนัดสุดท้ายก่อนจะมาคุมแมนยูมาว่าเราเอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยความคิดที่จะเป็นผู้ชนะซึ่งรวมถึงความฉลาดในการในสนามกันอีกด้วยสิ่งนี้ให้ความรู้สึกที่พึงพอใจอย่างไม่น่าเชื่อเราทุกคนและก็ทีมงานได้ทุ่มเททำงานอย่างหนักและก็อยู่ด้วยกันแม้จะมีความพ่ายแพ้เกิดขึ้นมากมายก็ตามแต่ผมก็เชื่อมั่นในผู้เล่นของผมพวกเขาไม่เคยทำให้ผมผิดหวังตลอดหลายปีที่ผมอยู่ที่นี่ผมรู้สึกผูกพันกับทุกคนอยู่เสมอมา เมื่อถึงจุดหนึ่งความรู้สึกนั้นก็เข้ามามันเป็นเรื่องยากเช่นเดียวกันเพราะผมได้ทำงานกับคนอื่นที่ยอดเยี่ยมมากมายที่นี่แต่เมื่อถึงเวลาก็ต้องไปเช่นเดียวกันนะเทนฮากทิ้งท้ายซึ่งนัดสุดท้ายของฤดูกาลอาแจ็คจะไปเยือนวิเทนอาร์แนมวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บาร์ซ่าเตรียมจะขายแฟรงกี้ให้กับผีในอีก ยี่สิบ วัน โดยบาร์เซโลนาเตรียมจะปล่อยตัวแฟรงกี้เดยองไปให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายในช่วง ยี่สิบ วันต่อจากนี้ ตามการรายงานจากทางวันพุธที่ผ่านมา โดยกันทางเคบรัตโรเมโลนักข่าวสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์และก็อินฟลูเอนเซอร์ชาวสเปนเผยผ่านทางช่องทวิสในรายการ Just Gen C เอฟ ซี มาว่าบาร์ซ่านั้นกำลังตกลงปล่อยตัวแฟรงกี้เดยองไปให้กับทางปีศาจแดงในเร็ววันนี้ โดยการรายงานแจ้งมาว่ามีความเป็นไปได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่กองกลางชาวเนเธอร์แลนด์จะถูกขายไปให้กับทางแมนยูได้ในราคาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งต่ำกว่าราคา แปดสิบหก ล้านยูโรที่อาซูกราน่าจ่ายกับทางอาแจ็คเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยปัจจัยสำคัญมาจากเรื่องของการเงินของสโมสรที่ยังคงมีปัญหาอย่างหนักส่งผลให้ทีมดังจากสเปนตัดสินใจปล่อยแข้งไว้เสียปีรายนี้ออกจากสโมสรเพื่อจะนำเงินเข้าทีม ทางนี้การปล่อยเดยองออกไปจะช่วยสถานการณ์ต่างๆของบาร์เซโลนานั้นดีขึ้นทั้งในแง่ของการเงินที่มีสภาพคล่องขึ้นรวมไปถึงการต่อสัญญานักเตะคนอื่นๆที่ยังคงมีปัญหานอกจากนั้นโรเมโรเชื่อว่าเอริกเทนฮากว่าที่กุนซือผีแดงพร้อมจะดึงอดีตลูกทีมไปทำงานร่วมกันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดโดยผลงานในซีซั่นนี้ของเดยองลงสนามไปทั้งสิ้น สี่สิบห้า นัดจากทุกรายการทำได้ สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ จะไหวไหมเนี่ยเทนฮากหึ่งสี่มิดฟิลด์ชื่อดังพร้อมใจเมินซบแมนยูนะ โดยกันทางเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ของแมนยูเจอทางต้นสังกัดในการสร้างทีมกลับคืนสู่ความยิ่งใหญ่เข้าให้แล้วนะฮะเมื่อสี่กองกลางเป้าหมายสำคัญที่เขาต้องการจะให้ผีแดงคว้ามาร่วมทีมในสั้นหน้าล้วนปฏิเสธในการย้ายมาร่วมหอลงลงกับทางโลละครแห่งความฝันด้วยกันทั้งสิ้นเลยนะ โดยทางเดลี่สตาร์รายงานข่าวมาว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมโค้ชทางทีมอาแจ็กประสบปัญหากับปัญหาหนักใจตั้งแต่ยังไม่ทันเริ่มต้นกุมเฉียนแมนเชสเตอร์เข้าให้แล้วเนื่องจากแผนการเสริมแดนกลางที่เขาต้องการให้กับทีมดังของพรีเมียร์ลีกนั้นคว้าตัวเป้าหมายที่อยู่ในลิสต์ความร่วมทัพทั้งสี่รายการปรากฏว่าไม่มีสตาร์คนไหนเลยที่สนใจจะสัญญากับทางทีมอสูรแดง โดยเทนฮากตกเป็นข่าวจะเสริมทัพตำแหน่งมิดฟิลด์ของแมนยูมากที่สุดเนื่องจากซัมเมอร์นี้ป็อกบาสตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสจะย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวเช่นเดียวกันซึ่งทางเนมันยามาติสที่หมดสัญญานะฮะแต่ความหวังกุนซือชาวเมืองกังหันลมก็สอกเขาเป็นหมันไปซะแล้ว โดยทั้งนี้สื่อเจ้าดังกล่าวระบุเลยว่าสี่กองกลางที่ทางเทนฮากเสนอชื่อทางบอร์ดผีแดงดึงมาร่วมทีมนั้นประกอบไปด้วยจูดเบลลิงแฮมจากทางดอร์ทมุนด์คาวินฟิลิปจากทางบรีดดีแคนไบรท์จากทางเวสต์แฮมและก็ทางเซอร์เก้เมเรโควิชซาวิชจากทางลาซิโอแต่ทั้งหมดไม่สนใจจะย้ายมาค้าแข่งกับทางในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยผลต่างๆนานามากมาย สำหรับทางเบลลิงแฮมเสือเหลืองยืนยันว่าไม่ขายดาวเตะทีมชาติอังกฤษอีกรายอย่างแน่นอนหลังเสียเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กับทางแมนยูไปแล้วขณะที่ทางฟิลิปก็ประกาศกร้าวว่าต้องการจะแสดงความภักดีต่อทางยุงทอง เนื่องจากปีศาจแดงนั้นเป็นคู่แค้นสำคัญของสโมสร ขณะเดียวกันไรท์เพิ่งจะแย้มว่าจะรับใช้ขุนค้อนต่อในซีซั่นหน้าหลังคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรไปเมื่อวันก่อน ขณะที่ทางมิลินโควิชซาวิชกองกลางตัวรับของอินซีฟ้าขาวก็จะไม่ได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากทีมดังของเซเรียอายืนยันว่าไม่ต้องการจะขายนักเตะในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผีแดงประสบความยากลำบากในการดึงดาวเตะมาร่วมทีมซีซั่นหน้านั้นเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกจึงทำให้เป็นเรื่องง่ายต่อการถูกมองข้ามทันที เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ